ครับวันนี้เราจะมาดูช่องต่อของ ชุด LG ตัวนี้นะครับ เป็น LG DH4530T นะครับ DH4530T นะครับ นี่คือหน้าตาเครื่องนะครับ จะเป็นแบบนี้นะครับ นี่คือกล่อง ไว้เวลาเราซื้อมาใหม่ๆครับ กล่องก็จะยาวๆหน่อย ก็ ครับ ถ้ามีรถมีอะไรใส่มาก็สะดวกหน่อยครับ หนักใช้ได้เหมือนกันครับ <laughs> ผมแบกขึ้นมาชั้น 5 ครับ เราก็จะมาดูว่า โฮมเธียเตอร์ชุดนี้มีช่องต่ออะไรบ้างครับ เริ่มจากข้างหน้านะครับ ข้างหน้าก็จะมี ช่องเสียบไมค์นะครับ 2 รูครับผม เห็นซ้ายขวานะครับ ปรับเสียงลดเสียงก็ใช้รีโมทนะครับ นี่ รีโมทก็ใช้รีโมทบังคับนะครับ ในเครื่องเดียวครับ รีโมทก็ จะใส่ถ่านแค่ก้อนเดียวนะครับ ข้อดีครับ ไม่เปลืองถ่านด้วย <laughs> แปลกดี รีโมทก็สวยดีครับ ยาวดี ผมก็ชอบนะ ส่วนตัว แล้วก็ ช่องต่อมาก็จะเป็นช่อง หู ห้องช่อง 3.5 มิลลิเมตรครับผม ตัวนี้จะไว้ต่อกับอะไรเหรอ ก็ต่อกับเวลาเรามีโทรศัพท์ใช่ป่ะ เราจะอยากฟังเพลง จากโทรศัพท์เนี้ย ฟังเพลง จะเอาเสียงเพลงจากโทรศัพท์เข้าตัวนี้ ยังไง แต่ก่อนบางคนอ่ะถ้าแบบเครื่องเล่นมันไม่มีฟังก์ชันบลูทูธหรือ NFC อะไรประมาณนี้ เทคโนโลยีแบบยังไม่ล้ำขนาดนั้น ยังไม่มีใช่ป่ะ มันจะให้ช่องนี้มา 3.5 มิลลิเมตร ถ้าเราอยากฟังเพลง จาก เนี่ย จากโทรศัพท์ ผ่านเครื่องเล่นให้เสียงมันกระหึ่มกระหึ่มเราก็ ใช้สายแบบนี้นะครับ นี่คือสาย 3.5 มิลลิเมตรครับผม นี่เราก็เสียบเข้าไปแบบนี้นะครับ แล้วหัวหนึ่งก็ไปเสียบที่ หูฟังโทรศัพท์แล้วนะครับ แล้วก็เปิดเนี่ยผ่านตัวนี้ได้เลย เชื่อมต่อง่ายครับ ไม่ต้องไปต่อแบบ ขาวแดงแล้วหัวหนึ่งก็เป็นแบบนี้ บางคนส่วนมากถ้าไม่มีรูนี้ก็จะต่อเขาเครื่องเสียงแบบนี้ รูหนึ่งก็จะเป็นแบบขาวแดงอย่างเงี้ย แล้วอีกหัวหนึ่งก็จะเป็นอย่างเงี้ย อย่างนี้ไม่ค่อยดีครับ เป็น 3.5 มิลลิเมตรจะดีกว่าครับ นี่ก็คือ 3.5 มิลลิเมตรต่อได้ อเนกประสงค์ครับ แล้วแต่เราจะใช้ต่ออะไรบ้าง แล้วก็รูนี้เป็น USB นะครับ ตัวนี้ก็ไว้ฟังเพลงฟังอะไรครับ เป็น USB ต่อมาก็จะเป็น กดเปิดปิดเปิดแผ่นออกนะครับ ปุ่ม play ปุ่มเล่นหรือปุ่มหยุดชั่วคราว ปุ่มนี้คือปุ่มหยุดเล่นแผ่นนะครับ ปุ่มนี้ก็คือ ไว้กดฟังก์ชันเลือกช่องสัญญาณเสียงครับว่า เราจะเวลาเราจะใช่ป่ะเราจะฟังเพลงเราก็ต้องกดปุ่มนี้ไปเรียกที่เอาพุทที่มันตรงกับช่องนี้ครับเราจะดูหนังใช่ป่ะเราก็กดไปที่เป็น DVD แต่ถ้าเราเอาเครื่อง เสียงอื่นมาต่อเข้า อย่างเงี้ย ต่อผ่านตัวนี้เราก็ต้องกดอีกปุ่มหนึ่งอย่างเงี้ยครับ แล้วก็ ตัวนี้คือปุ่มบังคับเวลาเราเปลี่ยนพอร์ตช่องสัญญาณเข้านะครับขาเข้า แล้วช่องนี้ก็จะเป็น volume ปรับเพิ่มเสียงนะครับตัวนี้จะเป็นปุ่ม เปิดปิดนะครับแล้วเรามาดูข้างหลังกัน ตัวนี้เปิดได้นะครับเวลาเราไม่ใช้เราก็ปิดไว้นะครับ กันฝุ่นเข้าผมชอบตรงนี้ของ LG ทำมาดีนะเวลาเราไม่ใช้เราก็ปิดเอาปิดไว้ไม่เหมือนพวกซัมซุงนี่ อย่างถ้ารุ่นแพงๆหน่อยก็จะมีหัวจุกมาปิด USB แต่รูไอ้พวกนี้จะเปิดอ้าไว้ฝุ่นก็เข้าครับแต่ของ LG ดีหน่อย ไม่ใช้ก็ปิดไว้อย่างเงี้ยครับ แล้วก็มาดูช่องต่อข้างหลังนะครับ นี่คือช่องต่อข้างหลังครับผม
พูดถึง SMS ก็มีคนส่งข้อความมานะคะโอ้บอกว่าจะกลับบ้านที่ราชบุรีนะคะ
ถือมือเดียวหนัก
ไหว้ จะพาแม่เนี่ยไปไหว้พระไปไหว้
นี่นะครับก็จะเป็น ช่องต่อลำโพงต่างๆนะครับ จะเป็น คู่หน้าคู่หลัง center subwoofer เนี่ย ซ้ายขวาหน้าซ้ายขวาหลังเนี่ยเรา แล้วก็จะสายเส้นสัญญาณน่ะ ให้มาก็จะมีแยกสีชัดเจนนะครับเป็นเทา แดง เขียว สีฟ้าแล้วก็สีขาวนะครับเราต่อให้ถูกนะครับ สายสีอะไรอะไรยังไงเราก็ต้องต่อลำโพงให้ถูกนะครับแล้วก็ พอจะต่อเสร็จครบทุกลำโพงตั้งลำโพง คู่หน้า2และคู่หลัง2แบบนี้ครับโอเค เราอยากรู้ว่าเรา ต่อถูกหรือเปล่าเราก็เทสเสียงจากคลิปที่แล้วที่ผมทำให้ดูนะครับ จะต่อง่ายสุดก็คือซับวูเฟอร์นี่หัวจุกจะเป็นแบบนี้ครับเนี่ยตะปริงเด้งครับ ดึงออกมา อย่างนี้เป็นแบบนี้ต่อง่ายสุดครับจำง่ายพวกรูจะแปลกเพื่อนครับไม่เหมือนคนอื่นเขา แล้วก็เสียบเข้าไป แล้วก็ดูช่องต่อมาช่องนี้เป็น FM Stereo นะครับจะมีสายมาให้เล็กๆนี่ สายมันอยู่ตรงไหนไม่รู้ผมดึงออกเมื่อกี้ นี่ครับสายของ FM นะครับ นี่ผมร้อยเข้ามาตรงนี้นะครับ ไว้ฟังคลื่นวิทยุอะไรพวกนี้แล้วแต่เรานะครับ ถ้าเราชอบฟัง แล้วก็ช่องต่อไปก็จะเป็น AV ครับ นี่ช่อง ตัว AV คือว่าเป็นช่อง สัญญาณภาพแบบ เก่าครับ คือว่า สัญญาณภาพแบบเก่า ต่อกับทีวีที่ <coughs> เป็นทีวีรุ่นเก่านะครับ ที่ไม่มี HDMI ตัวนี้ ถ้าไม่มีทีวีไม่มี HDMI เราก็ต่อตัวนี้นะครับผม ต่อเข้าที่ ทีวีนะครับ เป็นทีวีรุ่นเก่านะครับ แล้วพอร์ต2ตัวนี้ไม่ใช่เสียงออกนะครับ คือเอาเสียงเข้านะครับ AUX หมายถึงเอาจากเสียงเข้าจากเครื่องอย่างเงี้ย ถ้าสมมุติเอาเครื่อง Blu-ray อย่างเงี้ย บางทีเราอยากดู Blu-ray ใช่ป่ะ แต่เครื่องนี้มันอ่านแค่ DVD แล้วก็เอาเครื่องนี้มาต่อผ่านเอาเสียงเข้าตรงนี้นะครับ เราก็ต่อเข้าตรงนี้ ขาวแดงครับผม เข้าแล้วก็เปิด แล้วก็ไปกดตัว F ที่อยู่ข้างหน้าที่ผมชี้ให้ดูทีแรกครับ แล้วช่องต่อมา คือ HDMI ครับผม มีท่านหนึ่งถามมานะครับ ว่ามีช่องต่อ HDMI ไหมผมก็ถ่ายให้ดูว่ามีนะครับผม เป็น HDMI ครับ ขอแนะนำถ้าเราใช้ทีวีแบบเป็น LED หรืออย่างที่ผมใช้นี่เป็น LED เป็น LCD พลาสมาพวกนี้จะมีช่องต่อ HDMI นะครับ แนะนำว่าสำหรับคนไม่รู้ซื้อทีวีมาคู่ แล้วเป็นทีวีเป็นแบบ LCD LED ครับผม แป๊บหนึ่งนะครับ ลดเสียงโทรทัศน์ก่อน เราซื้อทีวีมาใช่ป่ะ เรามี LED LCD อะไรประมาณนี้ที่มีช่องต่อ HDMI ช่องนี้นะครับ เราก็ควรจะ ต่อผ่านช่องนี้ไปเลยนะครับ ต่อสาย HDMI เข้ากับทีวี ช่องต่อ HDMI ตัวนี้เข้ากับทีวีที่มี HDMI นะครับ ช่องต่อต่างคนต่าง เสียบตัวนี้นะครับ เสียบผ่านตัวนี้เลย HDMI ตัวนี้เลยครับ ทำไมต้องต่อ HDMI เหรอ ตัวนี้คือว่าไว้สำหรับทีวีที่เป็นรุ่นเก่าไม่มีช่อง HDMI ครับ ช่องสัญญาณตัวนี้ความละเอียดมันจะ ความคมชัดมันจะด้อยกว่าช่องต่อตัวนี้ครับ เพราะตัวนี้เป็นมาตรฐานสูงสุดของเครื่องเล่นสมัยนี้คือ HDMI นะครับ นี่ถ้าเราไม่มี HD ทีวีเราไม่มี HDMI เราก็ต่อ AV นะครับ แต่ถ้าทีวีเรา มี HDMI ทีวีรุ่นใหม่พวก LCD LED พวกนี้เราก็ควรจะต่อเป็น HDMI นะครับ ไม่ใช่ว่าเรามี LED แล้วมีทีวีที่มีช่องต่อ HDMI มาต่อ output วิดีโอตัวนี้ แล้วมาบ่นว่าเอ้ยภาพไม่ชัดเลยภาพอะไรไม่ชัด คือว่าเราต่อช่องสัญญาณที่มีคุณภาพต่ำสุดนะครับ ทั้งๆที่เครื่องเล่นมันมีช่องต่อที่ความคมชัดสูงอยู่ แต่เราไม่ได้ต่อคือว่าเราต่อผิดไม่ใช่ว่าผิดครับ คือว่าเราไม่ได้ต่อ โดยตรงคือช่องความละเอียดสูงนะครับ ตัวนี้จะดีถ้าเรา ต่อ HDMI เข้ากับทีวีนะครับ ทั้งภาพและเสียงอะ ผ่านในเส้นเดียวเลยครับ ถ้าเราแบบไม่อยากดูไม่อยากฟังเสียงของชุดโฮมใช่ไหมเราก็เร่งเสียงไปที่ศูนย์แล้วก็เร่งเสียงทีวีเอาครับ ตัวนี้โอเค ฝากไว้นะครับ ถ้าทีวีมี HDMI ก็ควรจะต่อ HDMI นะครับ นี่ช่องก็จะมีอยู่ประมาณนี้ครับ HDMI AV Video ช่องต่อขาวแดงสเตอริโอ สัญญาณเข้าฝากไว้นิดนึงนะครับ คือช่องต่อตัวนี้ นี่นะ ขาวแดงเนี่ย ถ้าเราเอาเครื่องเล่นอื่นมาผ่าน มาต่ออย่างเงี้ย อย่างเครื่องนี้อ่าน DVD เหมือนกัน แต่เราอยากดู Blu-ray ใช่ป่ะ เราเอา มาต่อผ่านอย่างเงี้ยโอเคได้ แต่เสียงจะไม่ได้ 5.1 นะครับ เพราะ เครื่องมันรองรับแค่สเตอริโอ มันไม่มีช่องต่อแบบที่ปล่อยแบบดิจิตอลอนาล็อกเฮ้ยเสียงแบบดิจิตอลแบบ optical นะครับ เขาเรียกว่า optical เครื่องตัวนี้ไม่มีฟังก์ชันนี้มาให้ครับ เนี่ยเราก็จะได้เสียงแค่สเตอริโอ แต่ถ้าเราดู DVD นะครับ ถ้าเราดู DVD อ่ะ เราก็ควรจะ ดูผ่านเครื่องนี้โดยตรงเลยนะครับ เพราะอะไร ถ้าเราดูผ่านสมมติเครื่องนอก เอาเครื่องอื่นมาต่อผ่านตรงนี้ ถ้าดู DVD เหมือนกัน เสียงก็จะได้สเตอริโอครับผม ถ้าจะทำยังไงก็ จะได้แค่สเตอริโอนะครับ เพราะเราเล่นจากเครื่องเล่นภายนอกครับ แต่ถ้า เราใช้เครื่องเล่นตัวนี้เล่นโดยตรงเลยนะครับ DVD เปิดผ่านเครื่องนี้ก็จะได้เสียง 5.1 เลยครับ เพราะเครื่องระบบมันเป็น 5.1 อยู่แล้ว เนี่ยขอแค่เราต่อลำโพงให้ถูกทุกตัวทุกตัวและ test ดูก่อน เนี่ย จริงๆ ถ้าเครื่องมันไม่อ่านแผ่นจริงๆ หรือว่าดูไม่ได้เราก็ ควรแบบ หมดหนทางจริงอ่ะ คือว่าเครื่องนี้มันไม่อ่านแผ่นแบบอ่าน หรือบางทีมันสะดุดอะไรประมาณนี้ เราก็ ยังไงเราก็ต้องเอาเครื่องอื่นอย่างเงี้ย เอาเครื่อง Blu-ray เครื่องนี้ ของโซ อย่างเงี้ย อ่านแผ่นแทนก็ได้ แต่เสียงก็จะได้สเตอริโอ ถ้าตัวเรียกไม่มีจริงนะครับ หมายถึงไม่อ่านแผ่นหรืออะไรอย่างเงี้ย แต่ถ้ามันอ่านแผ่นปกติก็สมควรใช้เครื่องมันอ่านนะครับ เพราะเสียงจะได้ 5.1 ครับผม <coughs> ช่องต่อก็จะมีอยู่แค่นี้นะครับ นี่ดู ขาวแดง วิดีโอ ช่อง FM Stereo ช่องเสาอากาศนะครับ แล้วก็ช่องเสียบสายลำโพงครับผม จะมีอยู่แค่นี้นะครับ นี่คือด้านหลัง จริงๆถ้ารุ่นใหญ่ๆหน่อยก็จะมีช่องต่อ สัญญาณเสียงแบบดิจิตอลคือ optical นะครับ ถ้ารุ่นที่สูงๆไปหน่อยราคาแพงๆก็จะมีแบบ HDMI สัญญาณเข้าตัวนั้น ถ้าเป็นรุ่นใหม่รุ่นแบบสัญญาณภาพแบบใหม่นะครับ ถ้าแบบ มี HDMI สัญญาณเข้าตัวนั้นก็จะมีราคาสูงตามไปด้วยครับ คือว่าต่อแบบ เครื่องเล่นภายนอกต่อสาย HDMI ตัวนี้ไม่ต้องไปเข้าทีวีโดยตรงคือ ต่อทีวี HDMI จากเครื่องนี้มาเข้าเครื่องนี้ แล้วก็เอา HDMI เครื่องนี้ต่อขึ้นทีวี เสียงก็จะได้ 5.1 อย่างเงี้ยเลยครับ เพราะเป็นช่องต่อรุ่นใหม่ แต่เครื่องนี้ ไม่มีมาให้ครับผม ถ้ามี optical สาย optical คืออะไรก็จะเป็น ถ้ามีช่องต่อ optical กับ HDMI เนี่ยสองช่องนี้จะสามารถฟังเสียง 5.1 จากเครื่องเล่นอื่นได้ทันทีครับผม แต่ตัวนี้ไม่มีมาให้ทั้งคู่ครับ มีให้แค่ 2.0 คือ สเตอริโอครับผม optical ก็คือ จะเป็นสายสังเกตอะเวลาเครื่องเล่น ภายนอกมันจะมีแบบเป็นช่อง สัญญาณแบบ แสงเลเซอร์ครับเขาเรียก optical แล้วก็ HDMI นะครับ แต่เครื่องนี้ไม่มีนะครับ มีแค่ HDMI เหลืองขาวแดงแล้วก็ช่องเสาอากาศกับช่องนี้นะครับ นี่นะครับเผื่อเราซื้อมา เนี่ยเราจะได้หายข้อสงสัยว่ามันมีช่องต่ออะไรบ้างครับผม นี่คือด้านหน้านะครับ นี่ ก็จะเป็นแบบนี้ หน้าตาก็จะเป็นแบบนี้นะครับ ตัวนี้ก็เปิดได้ฟัง USB อะไรอย่างเงี้ย นี่นะครับ <coughs> ฝากไว้อีกเรื่องหนึ่งนะครับ เวลาซื้อหนังอะ ฝากไว้ หน่อย เหมือนคลิปที่แล้วผมบอกให้สังเกตด้านหลังหน่อยนะครับ อย่างเนี้ยTransformer เนี่ย เวลาเราซื้อหนังมาจะเปิดผ่านเครื่องนี้ก็สังเกตหน่อย ซื้อหนังมา ก็ฝากไว้นะครับ ควรสังเกตว่า สัดส่วนภาพเป็น 16:9 ไหม เป็น 2:40 อะไรประมาณนี้ที่ผมเคยบอกไว้คลิป ก่อนหน้านี้ครับผมเนี่ย สังเกตด้านหลังหน่อยนะครับ เสียเวลาดูหน่อย เพื่อจะได้แบบคุณภาพที่ดีนะครับ นี่ครับ จะมีเขียนบอก นี่ฝากไว้นะครับ ไทย 5.1 อะไรประมาณนี้ โอเคครับ ก็ฝากไว้ด้วยนะครับ ขอบคุณที่ติดตามครับผม